สิบสี่ พฤศจิกายน ชาวพิษณุโลกเตรียมพบกับไทยมาร์ทสุรสีห์โฉมใหม่ใสปิ๊งต้อนรับการกลับมากับศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้า ไอทีและโมบายทันสมัยใจกลางเมืองพิษณุโลกกับโปรโมชั่นสุดพิเศษช็อปครบ หนึ่งหมื่น บาท รับฟรีแก้วเก็บความเย็นสุดคูลช็อปครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รับกล่องสุ่ม Arttoy Limited Edition จำนวน สามสิบ จุ่มเท่านั้น สินค้านาทีทองต้องไม่พลาดไมโครเวฟ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้วเพียง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทชำระผ่านบัตรเครดิตรับเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง ยี่สิบสี่ เดือน และ cashback เงินคืนสูงสุด สามหมื่น บาท แต้มบัตรแลกส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โปรแรงต่อเนื่องช็อปครบตามแบรนด์ที่ร่วมรายการ รับส่วนลด top up เพิ่มสูงสุด สองพัน บาท เพียงสแกน คิว อาร์ Code รับ e-คูปองส่วนลดสูงสุดถึง สามพัน บาท ซื้อสินค้าภายในงาน ร่วมสนุกกับเกมหมุนวงล้อมหัศจรรย์ รับไข่ไก่ฟรี และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย สัมผัสศูนย์เครื่องใช้ไฟฟ้าไว้ใหม่ๆใจกลางเมืองพิษณุโลกที่ร้านไทยมาร์ทสุรสีห์โปรแรงจัดเต็ม สิบสี่ถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น ห้ามพลาดนะครับ โทร ศูนย์ ห้า ห้า สอง สอง ห้า หนึ่ง หก แปด ไลน์ แอดไทยมาร์ท เฟซบุ๊กไทยมาร์ทสุรสีห์ไทยมาร์ทสุรสีห์ปทุมทองโฉมใหม่ใสปิ๊ง